มาที่กุลีครับโรนัลโดโรนัลโดยังไงยกมาลูกนี้ยังได้อยู่ครับโรนัลโดหลุดแล้วครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูออกมายก เรียบร้อยครับ Cristiano Ronaldo โซ เอาละครับอยู่ผม JN OneFour นะครับวันนี้จะมารีวิว Cristiano Ronaldo นะครับ นี่ครับพลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับท่าสกิลห้าดาวเลยนะครับ เม็ดแดงเทนยี่สิบห้า stat หนึ่งร้อยแปดนะครับซ้ายสี่ขวาห้านะครับ การทำประตูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยนะครับการหม่งบอลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถือว่าเยอะมากๆครับ สำหรับ Cristiano Ronaldo นะครับ มาดูที่คุณสมบัตินะครับสกิลกันบ้างครับมีอะไรครับ นี่ครับมีมง ลูกมงทรงพลังนะครับยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อย เหนือชั้นนะครับมีหมดนะครับราคาก็จะประมาณ สองพัน ล้านนะครับในตอนนี้นะครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ครับก็ไปดูกันครับว่าจะโหด จะคมขนาดไหนครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ครับไปดูกันเลยครับ ซอนฮึงมินกุลิต มาที่จูลี่ จูลี่หลอกมาครับลูกนี้ซัดแล้วครับ อืมชนคานมงเข้าไปเรียบร้อย Cristiano Ronaldo ยิงครับแล้วก็มงเข้าไปครับ มาที่มาเกรต กุลิต มาดู โรนัลโดวิ่งนำทางครับ ยกมาให้โรนัลโดลูกนี้ ยกแล้วก็ซ้ำเรียบร้อยครับ ยกอย่างเหนือครับโรนัลโด ดูอีกครั้งครับ เงียบ ยกหนีลูกสาวประตูมาครับแล้วก็ ซ้ำเข้าไปครับ
I'm not sure he could have done much more.
มาที่พาเมอร์
Just a bit unfortunate, really, that it dropped to the opponent.
มาแล้ว ครับซอนฮงมินโอ้โหกระชากโอ้โหนึกว่าจะดวดครับซอนฮงมินแล้วก็ล็อกจุดโทษไว้จุดโทษสิครับจานโอ้โหลูกนี้ แล้วก็ซัดไปทางซ้าย โอ้โหพุ่งหลุดทางแต่ว่าเซฟไม่ได้ครับคมเกินครับลูกนี้ยิงเข้ามุมไปเลย สู้ มาเทลูกนี้ครับ เบคแฮมแล้วก็ ยิงครับลูกขยันครับโรนัลโด ตัดมาที่วันนี้ครับจูลี่หลุดแล้วครับโรนัลโดต่อออกมาครับลูกนี้ลูกสาวตัวออกมายก เรียบร้อยครับเหนือชั้นจริงครับลูกนี้ โอ้โหโรนัลโดโคตรเหนือชั้นครับ
Well, I have to say, that's a really
ดูครับยกเลยครับลูกนี้คลาสสิกสุดครับลูกนี้
You had to get that absolutely right. He certainly did that.
วิ่งนำทางมาแล้วครับโรนัลโดยกมาหลุดมาครับลูกนี้โรนัลโด แล้วก็ซัดยัดเลยครับมีไซก้อย โอ้โหยิงได้ทุกรูปแบบโรนัลโด ซาเนติจะเปิดมุมครับเปิดมามงยังไม่ได้จุดโทษไหม นี่แหละครับเสียบโอ้โหจุดโทษเลย แล้วก็ซัดตรงกลาง เน้นเน้นครับโรนัลโด มาริซอนกุลิต จูลี่มาที่โรนัลโดตอกมาครับเน็ตเน็ตตายยังไง ล็อกล็อกมาโอ้โห อือหือปั่นด้วยซ้ายครับ โอ้โหล็อกผ่านมาได้ไงครับลูกนี้ สุดๆแบบ โอ้โห การคล่องตัวความคล่องตัวมีนะครับ สำหรับโรนัลโดดูครับหลอกมาแล้วก็หลอกมาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ มาที่โรนัลโดลูกนี้โอ้โหติดครับ นี่ครับแบ็คแฮมยังได้โรนัลโดซัดอือหือ ยังเซฟไม่ได้ครับมาที่ลูกเตะมุมโรนัลโดโขกเรียบร้อยครับ ลูกโหม่งทรงพลังทำงานแล้วครับ คมจัดนะครับลูกโหม่ง โรนัลโดตอกมา ส่งมาที่จูเลียโรนัลโดซัดอืมอือหือจังหวะเดียวกาวน้ำเลยลูกนี้โรนัลโดโอ้โหมีกระตุกนิดนึงครับ มาที่วันนี้ครับจูเลีย โรนัลโด โอ้โหยกมาลูกนี้ยังได้ครับลูกนี้ซัดเต็มข้อครับเรียบร้อยครับ เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับลูกนี้ มาที่กุลิตครับ กุลิต มาที่จูลี่แล้วครับหลุดแล้วครับลูกนี้ยังไงโรนัลโดประจำที่ เปิดเรียบร้อยครับ มง ลูกโหม่งไว้ใจได้เลยนะครับมงคมมงแรงครับโรนัลโด มากุลิต กระดูก มาที่โรนัลโดโอ้โหดึงยังสวยโอ้โหยกมายังไง ซัดเรียบร้อยครับโอ้โห โคตรสุดครับโรนัลโด โอ้โหทั้งหลอกทั้งดึงทั้งยกทั้งยิงครับโรนัลโด ดูครับ นี่ครับแข็งแกร่งครับโอ้โห นี่ครับ ไม่ถึงซอนแล้วเฟอร์นาตัดมาได้มาที่เบคแฮม มาที่โรนัลโด ยัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโด โคตรสุดเลย สู้ มาที่กุลิตครับโรนัลโดวิ่งนำทางมาแล้วครับมาลูกนี้ซัด อืม power shot โอ้โห สุดๆจริงๆครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโรนัลโด จะปีไหนก็เก่งครับสำหรับโรนัลโดครับดูครับซัดเลยครับลูกนี้ อื้อหือหายครับ โรนัลโด โรนัลโด อีกครับโอ้โหติดครับ วิลลี่เปิดมงครับโรนัลโด โอ้โหฝ่ายตรงข้ามกุมหัวเลยครับ โรนัลโดครับลูกนี้ซัดอือหือ เอาฟรีคิกแล้วครับลูกนี้ แล้วก็ปั่น เรียบร้อยคมๆปั่นคมๆครับโรนัลโด ดูครับ นี่ครับโค้งๆครับลูกนี้ มาที่ลูกเตะมุมกันบ้างครับสานิติเปิด นี่แหละครับโอ้โห ลูกเตะมุมได้ประตูเยอะมากครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ครับ
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
เขี่ยเริ่ม เล่นมาครับ ลูกนี้จูลี่ ดึง มาโรนัลโด ออกไปที่ ซอนเฮงมิดตอกมาลูกนี้หลุด แล้วครับมาโกยองเต้
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
วิ่งมาทันครับ แล้วก็ยังไง ยิง แล้วก็ซ้ำ อื้อหือส้มหลุดแล้วครับลูกนี้ โอ้โหอะไรแบบนี้
Well, here we can see it again.
ตัวบัค ครับอยู่ไหนก็ได้ยิงครับดูครับ
Finger to the goalkeeper, but I think it's a good initial save.
อือหือ ดูครับ อะไรครับเนี่ย
Sure, he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
ขึ้นนำมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ใบแดงครับฝ่ายตรงข้ามบอกใบแดงเลยครับ มาคิซิโอมาที่โรบินสัน ซอน ตัดบอลได้แล้วกุลลิตจูลี่ มาที่กุลลิต กุลลิตกระชากมา กุลลิตเปิดเรียบร้อยครับ สิบ นาทีสองประตูนะครับสิบเอ็ดนาทีสองประตูครับโรนัลโด มาที่กุลิตราดุก มาที่จูลี่ ส่งมาที่โรนัลโดซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยคมๆครับลูกนี้ ซอนกระชากมา ลูกนี้ยังไง โรนัลโดลูกนี้ซัด เรียบร้อยครับปั่นโค้งครับลูกนี้ ยิงยัดยิงปั่น power shot มงมาหมดครับโรนัลโด โรนัลโดครับ ตอกมาซัด หายเฉยครับลูกนี้โอ้โห power shot แบบโอ้โหยกนิ้วให้แล้วฝ่ายตรงข้าม โอ้โหสุดๆเลยพวก ตอกมาแล้วก็ซัดเต็มข้อครับลูกนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Cristiano Ronaldo นะครับสำหรับผมถ้าไม่ติดเรื่องราคานี่ให้ สิบเต็มสิบเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาเรื่องราคามาเกี่ยวให้ประมาณ เก้าจุดห้า ละกันครับแอบแพงไปนิดนึงครับสำหรับ Cristiano Ronaldo นะครับ พลังงาน สี่ดาวครึ่งวิ่งไม่มีหมดนะครับทักษะก็ห้าดาวนะครับยิงอย่างคมครับได้ทั้งลูก ยิงไกลนะครับ เท้าซ้ายเท้าขวานะครับลูกมงนะครับลูกปั่นได้หมดครับสำหรับ Cristiano Ronaldo รวมถึงลูก set piece ลูกฟรีคิกด้วยนะครับ สุดๆครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ในราคา สองพัน ล้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ